แบบทดสอบหลักภาษาไทย ป สี่ เรื่องอักษรนำ ในตอนที่หนึ่งจงทำเครื่องหมายกากบาททับตัวอักษรหน้าข้อความที่ถูกต้องที่สุด ข้อหนึ่ง ข้อใดกล่าวผิดเกี่ยวกับอักษรนำ กอไก่ คำที่มีหอนำพยัญชนะต้นตัวที่สอง ขอไข่ คำที่มีอนำพยัญชนะต้นตัวที่สอง คอควาย คำที่มีพยัญชนะต้นตัวแรกและตัวที่สองออกเสียงพร้อมกัน งองู คำที่มีพยัญชนะต้นออกเสียงอะครึ่งเสียง ตอบข้อคอควายคือข้อที่กล่าวผิด ส่วนข้อกอไก่คำที่มีหอนำพยัญชนะต้นตัวที่สองเรียกว่าหอนำอักษรเดี่ยว ได้แก่ หอนำงอ หอนำยอ หอนำนอ หอนำยอ หอนำรอ หอนำวอ หอนำมอ หอนำลอ ส่วนคำที่มีอนำก็คือ อนำยอ เช่นคำว่า ยา อยู่ ยาง อยาก ส่วนคำที่มีพยัญชนะต้นออกเสียงอะครึ่งเสียง เช่นคำว่า ปรอท ปรอทก็คือ ปอปานำรอเรือ เรียกว่าอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว ปอปาจะออกเสียงสระอะเพียงครึ่งเสียง ส่วนรอเรือจะออกเสียงหอหีบ อ่านว่าปรอท ข้อสอง คำในข้อใดเป็นอักษรนำทุกคำ กอไก่ หญ้า ทรง หลับ ขอไข่ หย่า ถนน ตลาด คอควาย เหมือน ไทร สร้อย งองู สี หงส์ หนาว ตอบข้อขอไข่ หย่า ถนน ตลาด ก็คือ อนำยอ ถอนำนอ และตอนำลอ ข้อสาม คำในข้อใดมีวิธีการออกเสียงต่างจากพวก กอไก่ จรวด ขอไข่ อยู่ คอควาย ใหญ่ งองู หนาว ตอบข้อกอไก่ คำว่าจรวด จอจาน ออกเสียงสระอะครึ่งเสียงคือพยางค์หน้า ส่วนรอเรือออกเสียงหอหีบนำ ส่วนคำว่าอยู่ ใหญ่ หนาว เป็นอักษรนำที่ออกเสียงร่วมกันสนิทเพียงพยางค์เดียว ข้อสี่ คำในข้อใดออกเสียงร่วมกันสนิทเป็นพยางค์เดียว กอไก่ หลงใหล ขอไข่ แขนง คอควาย ฉลาด งองู สนุก ตอบข้อกอไก่ คำว่าหลงไหล เวลาผสมคำจะไม่แยกสระไม่แยกพยางค์ เช่น เวลาสะกดคำ หลอโองอหลง หลอไอไหล อ่านว่าหลงไหล ออกเสียงร่วมกันสนิทเวลาผสมสระ ข้อ ห้า คำในข้อใดออกเสียงเหมือนมีสระอะผสมอยู่ครึ่งเสียง กอไก่ อยู่ ขอไข่ หนี คอควาย หลับ งองู ตลาด ตอบข้ององู ตลาด ข้อ หก ประโยคในข้อใดมีอักษรนำมากที่สุด กอไก่ ทุกคนอย่าแอบหลับในห้องเรียน ขอไข่ เขาดูตลกอย่างสนุกสนาน คอควาย อากาศหนาวต้องใส่เสื้อแขนยาวด้วย งองู เธอหลงใหลในความงามของดอกไม้ ตอบข้อขอไข่ เขาดูตลกอย่างสนุกสนาน ได้แก่คำว่า ตลก ตอนำลอ อย่าง อนำยอ สนุก สอนำนอ สนาน สอนำนอ มีทั้งหมด สี่คำ ส่วนข้อกอไก่ มีคำว่าอย่า กับคำว่าหลับ มีสองคำ คอควาย มีคำว่าหนาว มีหนึ่งคำ งองู คำว่า หลงไหล มีสองคำ ข้อ เจ็ด ข้อใดเขียนไม่ถูกต้อง กอไก่ อร่อย ขอไข่ อดิเรก คอควาย หมักหมม งองู ซ่าริม ตอบข้อขอไข่ คำว่าอดิเรก เขียนไม่ถูกต้อง อดิเรก เวลาเขียนสะกดคำ จะไม่มีหอหีบนำ เช่น อะดิเรก คือออกเสียงเฉพาะหอหีบ แต่ไม่ต้องเขียนรูปหอหีบนำ ข้อ แปด ข้อใดมีความหมายว่า ย่อยยับ พังทลาย กอไก่ แหลกราน ขอไข่ แหลกลาน คอควาย แหลกลาน งองู แหลกลาน คำที่มีความหมายว่าย่อยยับพังทลาย ก็คือคำว่าแหลกลานข้อขอไข่ ใช้ยอผู้หญิงเป็นตัวสะกด ข้อ สิบ ข้อความใดไม่มีคำอักษรนำ กอไก่ ดอกไม้ในแจกันสวย ขอไข่ ฉันเก็บเงินเหรียญ คอควาย ฉันเล่นสนุกสนาน งองู คุณครูเฉลยข้อสอบ คำตอบก็คือ ข้อกอไก่ ดอกไม้ในแจกันสวย ข้อ สิบ คำอ่าน ขมีขมัน สะกดอย่างไร กอไก่ ขมีขมัน มีสระอะผสม และมีหอหีบนำ ขอไข่ ขมีขมัน มีรูปสระอะผสมที่คำว่าขมัน คอควาย ขมีขมัน มีรูปสระอะผสมที่คำว่าขมี งองู ขมีขมัน ออกเสียงสระอะ แต่ไม่มีรูปสระอะผสม ตอบ ข้ององู ขมีขมันที่ออกเสียงสระอะ ไม่มีรูปสระอะผสม ข้อ สิบเอ็ด ประโยคใดไม่มีคำที่อ่านแบบอักษรนำ กอไก่ จังหวัดต่างๆ มีคนย้ายถิ่นกันมาก ขอไข่ ผู้คนอยู่กันอย่างลำบาก คอควาย รัฐบาลพยายามกระจายความเจริญ งองู เมืองใหญ่มีคนหนาแน่นมาก คำตอบข้อคอควาย รัฐบาลพยายามกระจายความเจริญ คำว่าเจริญไม่ใช่อักษรนำ ข้อ สิบสอง ข้อใดเป็นคำที่มีอักษรสูงนำทุกคำ กอไก่ สลาก ขนม ขอไข่ กรวด ถนัด คอควาย ฉงน ตลาด งองู ตะหงิด ทราบ ตอบข้อกอไก่ สลาก ขนม อักษรสูงนำก็คือ สอเสือนำลอลิง และขอไข่นำนอหนู ข้อ สิบสาม ข้อใดมีอักษรนำมากที่สุด กอไก่ หมอนเขนยเคยหนุนสมร ขอไข่ กลับแคลนคลอนหลอกหลอนใจ คอควาย ทุกข์กลุ้มกลัดทรวงใน งองู อยากเสนอให้สนองตาม คำตอบ ข้อกอไก่ หมอนเขนยเคยหนุนสมร มีได้แก่คำว่า หมอน เขนย หนุน สมร มีทั้งหมดสี่คำ ส่วนข้อขอไข่ หลอกกับหลอน มีแค่สองคำ ข้อคอควายไม่มีอักษรนำ ข้ององู เสนอ อยาก สนอง มีสามคำ ข้อ สิบสี่ พยัญชนะตัวแรกในอักษรนำ จะมีผลบังคับให้พยัญชนะตัวที่สองเป็นอย่างไร กอไก่ ต้องออกเสียงให้พร้อมๆกัน ขอไข่ ออกเสียงได้เพียงเสียงเดียวเท่านั้น คอควาย ออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวแรก งองู ออกเสียงไม่ได้เลย ออกเสียงได้เฉพาะพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้น ตอบข้อคอควาย ออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวแรก ข้อ สิบห้า อักษรนำที่มีอนำจะออกเสียงอย่างไร กอไก่ ออกเสียงเป็นสองพยางค์ ขอไข่ ออกเสียงอเป็นเสียงแรก คอควาย ออกเสียงพยัญชนะตัวที่ตามเท่านั้น งองู ออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัวพร้อมกัน คำตอบข้อคอควาย ออกเสียงพยัญชนะตัวที่ตามเท่านั้น อย่างเช่นคำว่า อย่าอยู่อย่างอยาก ออกเสียงยอ ยอ อา ยา ไม่เอกอย่า ยอ อู อยู่ ไม่เอกอยู่ เป็นต้น ข้อ สิบหก ข้อใดมีอักษรนำที่อักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว กอไก่ เอ๊ะ ชายนี้นาน่าหลากจิต ขอไข่ แต่ไฉนพูดแกว่งแปร่งทำนอง คอควาย จู่หนีเพราะขลาดอนาถจิต งองู ศึกจะติดราษฎรเดือดร้อนหมด ตอบข้อคอควาย จู่หนีเพราะขลาดอนาถจิต อักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวก็คือคำว่าอนาถ อนำนอ อเป็นอักษรกลาง ส่วนนอหนูเป็นอักษรต่ำเดี่ยว ข้อ สิบเจ็ด พยัญชนะหมู่ใดที่ใช้เป็นอักษรนำได้ กอไก่ อักษรสูง ขอไข่ อักษรกลาง คอควาย อักษรต่ำเดี่ยว งองู ถูกต้องเฉพาะข้อกอและข้อขอ คำตอบข้ององู ถูกต้องเฉพาะข้อกอและข้อขอ อักษรที่สามารถใช้เป็นอักษรนำได้ก็คืออักษรสูงและอักษรกลาง ข้อ สิบแปด ข้อใดมีคำอักษรนำที่อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว กอไก่ ข้านี้มีผิดสถานใด ขอไข่ ว่ามีซึ่งบุญวาสนา คอควาย มึงไม่รู้ว่าผิดอย่างไรมี งองู ถ้าฉะนั้นจงคอยอยู่ที่นี่ ตอบข้อขอไข่ ว่ามีซึ่งบุญวาสนา อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวก็คือคำว่า สนา สอเสือนำนอหนู ข้อ สิบเก้า ข้อใดมีอักษรนำมากที่สุด กอไก่ ตอบสนองน้องสมรนอนหลับไหล ขอไข่ เป็นไฉนในขนำหน้าฉลองขยำแป้งหมี่ คอควาย ลุงตลับไปตลาดเดินตกตลิ่งกลายเป็นตัวตลก งองู ยายฉวีหนีเตลิดมาจากหลังตลาดเลยพลาดตกถนนล้มสลบ ตอบข้ององู ยายฉวีหนีเตลิดมาจากหลังตลาดเลยพลาดตกถนนล้มสลบ ได้แก่คำว่า ฉวี หนี เตลิด หลัง ตลาด ถนน สลบ มีทั้งหมดเจ็ดคำ ส่วนข้อคอควาย คำว่าตลับ ตลาด ตลิ่ง ตลก มีสี่คำ ข้อขอไข่ คำว่าไฉน ขนำ หน้า ฉลอง ขยำ หมี่ มีหกคำ กอไก่ คำว่า สนอง สมร หลับ ไหล สี่คำ ข้อยี่สิบ คำในข้อใดไม่ใช่คำอักษรนำทั้งสองคำ กอไก่ ขรม ขลุม ขอไข่ เสมอ สนิทสนม คอควาย สยอง ขนาน งองู ฉลอง ฉลาก คำตอบข้อกอไก่ คำว่าขรมและคำว่าขลุมเป็นอักษรควบกล้ำ ข้อยี่สิบเอ็ด คำหอนำ คำใดเขียนไม่ถูกต้อง กอไก่ ผมหงอก ขอไข่ น่ารัก คอควาย ผู้หญิง งองู ฟันหลอ ตอบข้อขอไข่ คำว่าน่ารัก คำว่าน่าเป็นอักษรเดี่ยวไม่มีหอนำ ข้อยี่สิบสอง คำในข้อใดอ่านออกเสียงเหมือนมีอักษรนำ กอไก่ รักษา ขอไข่ เหี้ยม คอควาย ฉมวก งองู เยาว์วัย ตอบข้อคอควาย คำว่าฉมวก ข้อยี่สิบสาม คำในข้อใดอ่านอักษรนำต่างจากพวก กอไก่ หรูหรา ขอไข่ ถวาย คอควาย เผยอ งองู ผยอง คำตอบข้อกอไก่ คำว่าหรูหรา ออกเสียงร่วมกันสนิทเป็นพยางค์เดียว ตอนต่อไปก็คือ จงทำเครื่องหมายกากบาททับข้อที่ไม่ใช่อักษรนำในระหว่างข้อที่ ยี่สิบสี่ ถึงข้อ สามสิบ ข้อที่ ยี่สิบสี่ คำที่ไม่ใช่อักษรนำก็คือคำว่า ควันไฟ ข้อขอไข่ ควันไฟเป็นอักษรควบกล้ำ ข้อ ยี่สิบห้า คำที่ไม่ใช่อักษรนำก็คือคำว่า ขวัญขวาย ข้ององู เป็นอักษรควบกล้ำ ข้อ ยี่สิบหก คำที่ไม่ใช่อักษรนำก็คือคำว่าแวววาว ข้ององู แวววาว เป็นอักษรเดี่ยว ข้อ ยี่สิบเจ็ด คำที่ไม่ใช่อักษรนำก็คือคำว่า นายพราน ข้อขอไข่ เป็นอักษรควบ ข้อ ยี่สิบแปด คำที่ไม่ใช่อักษรนำก็คือคำว่า ประโยค ข้อกอไก่ คำว่าประโยคอ่านออกเสียงเหมือนอักษรนำเฉยๆ แต่ไม่ใช่อักษรนำ ข้อ ยี่สิบเก้า คำที่ไม่ใช่อักษรนำก็คือคำว่าขวาน ข้อขอไข่ ขวานเป็นอักษรควบ และข้อ สามสิบ คำที่ไม่ใช่อักษรนำก็คือคำว่า อุทยาน ข้อขอไข่ อุทยานเป็นอักษรเดี่ยว นำ มาดูในตอนที่สอง ตอนที่สองเขาบอกว่าให้บอกพยัญชนะที่เป็นอักษรนำตามโจทย์ที่กำหนดให้ ข้อหนึ่ง คำว่าไฉน ไฉนอักษรนำคือฉอชิง ข้อสอง คำว่าฉงน ฉงนอักษรนำคือฉอชิง ข้อสาม คำว่าอร่อย คำว่าอร่อย อักษรนำคือออ่าง ข้อสี่ คำว่าขยี้ ขยี้อักษรนำคือขอไข่ ข้อห้า คำว่าเฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองคืออักษรนำคือฉอชิง ข้อหก คำว่าหงอน คำว่าหงอนอักษรนำคือหอหีบ ข้อเจ็ด คำว่ากลัวหงอ คำว่ากลัวหงออักษรนำคือหอหีบ ข้อแปด คำว่าขนาด คำว่าขนาดอักษรนำคือขอไข่ ข้อเก้า คำว่าถวาย คำว่าถวายอักษรนำคือถอถุง ข้อสิบ คำว่าแหวน คำว่าแหวนอักษรนำคือหอหีบ ข้อสิบเอ็ด คำว่าสมัย คำว่าสมัยอักษรนำคือสอเสือ ข้อสิบสอง คำว่าถนอม คำว่าถนอมอักษรนำคือถอถุง ข้อสิบสาม คำว่าขนาน คำว่าขนานอักษรนำคือขอไข่ ข้อสิบสี่ คำว่าฉลาด คำว่าฉลาดอักษรนำคือฉอชิง ข้อสิบห้า คำว่าถนัด คำว่าถนัดอักษรนำคือถอถุง ข้อสิบหก คำว่าขมิ้น ขมิ้นอักษรนำคือขอไข่ ข้อสิบเจ็ด คำว่าเสมอ คำว่าเสมออักษรนำคือสอเสือ ข้อสิบแปด คำว่าแขนง คำว่าแขนงอักษรนำคือขอไข่ ข้อสิบเก้า คำว่าตลก คำว่าตลกอักษรนำคือตอเต่า ข้อยี่สิบ คำว่าตลบ คำว่าตลบอักษรนำคือตอเต่า ข้อยี่สิบเอ็ด คำว่าสนั่น คำว่าสนั่นอักษรนำคือสอเสือ ข้อยี่สิบสอง คำว่าฉลาม คำว่าฉลามอักษรนำคือฉอชิง ข้อ ยี่สิบสาม คำว่าเถลิง คำว่าเถลิง อักษรนำคือถอถุง ข้อ ยี่สิบสี่ คำว่าไถล คำว่าไถล อักษรนำคือถอถุง ข้อ ยี่สิบห้า คำว่าขยาย คำว่าขยาย อักษรนำคือขอไข่ ข้อ ยี่สิบหก คำว่าอร่าม คำว่าอร่าม อักษรนำคือออ่าง ข้อ ยี่สิบเจ็ด คำว่าสมอ คำว่าสมอ อักษรนำคือสอเสือ ข้อ ยี่สิบแปด คำว่าไหว คำว่าไหว อักษรนำคือหอหีบ ข้อ ยี่สิบเก้า คำว่าสมัน คำว่าสมัน อักษรนำก็คือสอเสือ ข้อ สามสิบ คำว่าขยัน คำว่าขยัน อักษรนำคือขอไข่ ตอนที่สาม นำคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อ หนึ่ง ระมัดระวังอย่า ให้น้องเล่นไฟนะ มันอันตราย ข้อ สอง สนามกีฬา ประจำจังหวัดที่กำลังสร้างใหม่อยู่ขณะนี้ได้มาตรฐาน ข้อ สาม สาวรุ่นใหม่มีความเห็นว่าการเสริมจมูก เป็นเรื่องธรรมดา ข้อ สี่ บ้านของคุณยายอยู่ใกล้ตลาด ทำให้สามารถซื้อของได้สะดวก ข้อ ห้า ชายรูปหล่อผิวขาวตัวสูงคนนั้นเขาเป็นหัวหน้าแผนก ซ่อมบำรุงของบริษัท ข้อ หก ปัจจุบันสัตว์ป่าสงวน ของไทยมีจำนวนลดลง เพราะภาวะการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติที่เข้าสู่ขั้นวิกฤต ข้อ เจ็ด คุณพ่อจ้างคนงานก่อสร้างมาขยาย หลังคาโรงรถใหม่จะได้เพียงพอสำหรับจอดรถที่มีอยู่หลายคัน แบบทดสอบตอนที่สี่ ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดให้ เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ได้แก่คำว่า อย่า อยู่ อย่าง อยาก เรียกว่า อนำ ยอ ข้อ หนึ่ง เลขข้อนี้ทำอย่างไร ข้อ สอง เสืออาศัยอยู่ในป่า ข้อ สาม ฉันอยากรับประทานไอศกรีม ข้อ สี่ เด็กๆอย่าทะเลาะกัน ข้อ ห้า คุณพ่ออยากได้กระเป๋าทำงานใบใหม่ ข้อ หก นักเรียนอย่าลืมอ่านหนังสือเพื่อเตรียมตัวสอบ ข้อ เจ็ด ครูยกตัวอย่าง วิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด ข้อ แปด นกอยู่ในกรง ข้อ เก้า คุณพ่ออยาก ไปไหว้พระที่วัดทางภาคเหนือ ข้อ สิบ กุ้งอยู่ในน้ำ แบบทดสอบตอนที่ ห้า ให้นักเรียนเขียนคำอ่านของคำอักษรนำที่กำหนดให้ ข้อ หนึ่ง คำว่าตลาด อ่านว่าตะลาด ข้อ สอง คำว่าจรวด อ่านว่าจะรวด ข้อ สาม คำว่ากนก อ่านว่ากะหนก ข้อ สี่ คำว่าขนม อ่านว่าขะหนม ข้อ ห้า คำว่าถนัด อ่านว่าถนัด ข้อ หก คำว่าฉลาด อ่านว่าฉะลาด ข้อ เจ็ด คำว่าสมาน อ่านว่าสะหมาน ข้อ แปด คำว่าถวาย อ่านว่าถวาย ข้อ เก้า คำว่าจมูก อ่านว่าจะมูก ข้อ สิบ คำว่าสมุด อ่านว่าสะมุด ข้อ สิบเอ็ด คำว่าขยาย อ่านว่าขะยาย ข้อ สิบสอง คำว่าผนึก อ่านว่าผะนึก ข้อ สิบสาม คำว่าสนอง อ่านว่าสะหนอง ข้อ สิบสี่ คำว่าองุ่น อ่านว่าอะงุ่น ข้อ สิบห้า คำว่าอนาถ อ่านว่าอะนาถ แบบทดสอบเรื่องอักษรนำในตอนที่ หก ให้นักเรียนเลือกอักษรมาประสมคำให้มีความหมายตรงกับข้อความที่กำหนดให้ ข้อ หนึ่ง หมายถึง ล่วงล้ำพลั้งตก คือคำว่าถลำ ข้อ สอง หมายถึงพิเศษ คำว่าอดิเรก ข้อ สาม หมายถึงส่งเสริมช่วยเหลือ คือคำว่าสนับสนุน ข้อ สี่ หมายถึงหวั่นเกรง สงสัย คำว่าหวาดระแวง ข้อ ห้า หมายถึงธาตุเหลวสีน้ำเงิน คือคำว่าปรอท ข้อ หก หมายถึงเล็กน้อย เล็กน้อยที่ใช้กับความรู้สึก คือคำว่าตะหงิด ข้อ เจ็ด หมายถึงกระเจิดกระเจิง แตกเพ่นพ่าน คือคำว่าเตลิด ข้อ แปด หมายถึงซับซ้อนกันด้วยการที่ค้างอยู่มาก ปนคละกันไม่เป็นระเบียบ คือคำว่าหมักหมม ข้อ เก้า หมายถึงผู้ชายหรือเพศชาย คือคำว่าบุรุษ ข้อ สิบ หมายถึงย่อยยับพังทลาย คือคำว่าแหลกลาญ แบบทดสอบตอนที่เจ็ด ทำเครื่องหมายกากบาททับตัวอักษรหน้าข้อความที่เขียนไม่ถูกต้องแล้วแก้ใหม่ให้ถูกต้อง ข้อหนึ่ง กอไก่ คำว่าอร่อย ขอไข่ คำว่าขยะแขยง คำที่เขียนไม่ถูกต้องคือคำว่าขยะแขยง แก้ใหม่ได้เป็น ขยะ ขยง ข้อสอง กอไก่ คำว่าเฉลย ขอไข่ คำว่าอนาถ คำที่เขียนไม่ถูกต้องคือคำว่าอนาถ แก้ใหม่ได้เป็น อนาถ ข้อสาม กอไก่ คำว่าซ่าริม ขอไข่ คำว่าขมุกขมัว คำที่เขียนไม่ถูกก็คือคำว่า ขมุกขมัว แก้ใหม่ได้เป็น ขมุก ขมัว ข้อสี่ กอไก่ คำว่าเหรียญ ขอไข่ คำว่าผลิตภัณฑ์ คำที่เขียนไม่ถูกต้องก็คือคำว่าผลิตภัณฑ์ แก้ใหม่ได้เป็น ผลิตภัณฑ์ ข้อห้า กอไก่ คำว่าบาทหลวง ขอไข่ คำว่าสะระแหน่ คำที่เขียนไม่ถูกต้องก็คือคำว่าบาทหลวง แก้ใหม่ได้เป็น บาทหลวง ข้อหก กอไก่ คำว่าเตลิด ขอไข่ คำว่าถลำ คำที่เขียนไม่ถูกต้องคือคำว่าเตลิด แก้ใหม่ได้เป็น ตะเลิด ข้อเจ็ด กอไก่ คำว่าตะหงิด ขอไข่ คำว่าอดิเรก คำที่เขียนไม่ถูกต้องคือคำว่าตะหงิด แก้ใหม่ได้เป็น ตะหงิด ข้อแปด กอไก่ คำว่าสนับสนุน ขอไข่ คำว่าแหลกลาญ คำที่เขียนไม่ถูกต้องคือคำว่าแหลกลาญ แก้ใหม่ได้เป็น แหลก ลาน ข้อเก้า กอไก่ คำว่าหมักหมม ขอไข่ คำว่าบุรุษ คำที่เขียนไม่ถูกต้องคือคำว่าบุรุษ แก้ใหม่ได้เป็น บุ รุษ ข้อสิบ กอไก่ คำว่าปรอท ขอไข่ คำว่าหวาดระแวง คำที่เขียนไม่ถูกต้องคือคำว่าปรอท แก้ใหม่ได้เป็น ปรอท